สวัสดีจ้า มื้อนี้นะจ้ามาพบกับเซลแคทคูโบต้าบ้านดุงจ้า มื้อนี้นะจ้าแคทกะสิมาแนะนำรุ่น L40 SP ค่ะ เดี๋ยวแคทสิพาไปเบิงรอบคันนะจ้าเดี๋ยวแคทขออนุญาตเอาแมสออกพร้อมนะจ้าจะได้เพื่อความชัดของไมค์จ้า เดี๋ยวเราไปดูตัวรถกันเลยค่ะ จ้า อันนี้ก็คือ ตัวรถของL40 SP เนาะจ้าโปรโมชั่นเดือนนี้ก็ถือว่าโอเคเลยจ้าก็คือเฮารับรถในเดือนนี้เฮาก็จ่ายเงินแค่35,000ท่านอยากได้อุปกรณ์ครบทุกอย่าง ท่านบ่อยากได้เฮาก็จ่าย15,000จ้าก็รับรถได้เลยจ้าเฮาก็สิได้ไปจ่ายกันในปี65เริ่มมกราจ้าก็คือจะมีงวดย่อย2,011 เดือนเนาะจ้าเฮาสิผ่อนอยู่7ปีจ้าสูงสุด สามารถมาจับจองได้จ้า เอกสารที่ต้องใส่นะจ้าก็สิมีบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านคนซื้อคนค้ำเนาะจ้า จ้าครั้งแรกก็จะประมาณนี้ก่อนพอเฮายื่นแล้วลิสซิ่งสิเขามานี่เฮาก็สิแคทก็สิมีเอกสารที่เฮาต้องเตรียมให้เพิ่นไว้เนาะจ้าหันอนุมัติก็ ส่งรถได้เลยจ้าส่งรถทั่วประเทศเนาะจ้าส่งฟรีจ้า จ้าหันลูกค้า ก็สามารถโทรมาที่เบอร์โทร 0610218998 จ้า เซลแคทคูโบต้าบ้านดุงจ้า จ้า เดี๋ยวจังใดเนาะจ้าแคทกะฝากคลิปนี้เนาะจ้าสามารถติดตามได้ทาง YouTube เซลแคทคูโบต้าบ้านดุงจ้า แล้วก็เบอร์โทรนะจ้า 0610218998 จ้า หรือว่า Facebook นะจ้าส่งข้อความมาถามสอบถามรายละเอียดก่อนก็ได้จ้าเซลแคทคูโบต้าบ้านดุงจ้า เจอกันคลิปหน้าเนาะจ้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย